กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพดิฉันนางสาวปารีณา ไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐขออนุญาตหารือท่านประธานไปถึงเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอจอมบึงและอำเภอโพธารามซึ่งดิฉันได้รับการร้องเรียน ความเดือดร้อนและขอให้มีการเร่งรัดในการก่อสร้างศาลาทางหลวงใหม่ถนนหนองหอยเตาปูน กิโลเมตรที่ 16+500 ตำบลธรรมเสน แล้วก็มีการร้องเรียนขอให้มีการตีเส้นถนนหน้าโรงเรียนและขอให้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกบริเวณถนนบ้านเลือกหนองตากยากิโลเมตรที่ 25+400 ตำบลเขาชะงุ้ม และขอให้มีการติดตั้งไฟและแสงสว่างบริเวณแยกถนนบ้านเลือก หนองตากยากิโลเมตรที่ 12 ตำบลเตาปูนกิโลเมตรที่ 13 ตำบลเตาปูนกิโลเมตรที่ 14+400 ตำบลเตาปูนกิโลเมตรที่ 15+500 ตำบลเตาปูน รวมไปถึงการกั้นราวกั้นอันตรายถนนบ้านเลือกตำบลหนองตากยากิโลเมตรที่ 12+400 ตำบลเตาปูน ตำบลเขาชะงุ้มนะคะอีกทั้งในพื้นที่อำเภอจอมบึงก็มีการร้องเรียนเช่นเดียวกันในเรื่องการขอให้มีการติดตั้งไฟแสงสว่างบริเวณทางแยกถนนราชบุรีแก้มอ้นกิโลเมตรที่ 32+500 ตำบลเบิกไพรกิโลเมตรที่ 45 ตำบลด่านทับตะโกกิโลเมตรที่ 50 ตำบลแก้มอ้น และมีการขอให้มีการตีเส้นถนนหน้าโรงเรียนและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกถนนราชบุรีแก้มอ้นกิโลเมตรที่ 37+500 ตำบลเบิกไพรกิโลเมตรที่ 41+250 ตำบลด่านทับตะโกกิโลเมตรที่ 46+375 ตำบลด่านทับตะโกและกิโลเมตรที่ 50 ตำบลแก้มอ้น อำเภอจำบึงนะคะจึงขอฝากท่านประธานฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีอธิรัฐรัตนเศรษฐ์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วยเร่งรัดในการดำเนินการก่อสร้างโครงการต่างๆเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ เราก็จบ การ หารือนะครับผมขอ